สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ V Flow Talk นะครับ ใน อี พี ที่เจ็ดนะครับ ทักทายกับ เพื่อนๆทั้ง เจ็ดร้อย คนด้วยตอนนี้นะครับ กับวันเสาร์ที่ สิบหก ตุลาคม ก่อนอื่นขอประกาศข่าวดีก่อนนะครับ ในสิ้นเดือนนี้ สามสิบ ตุลาคม เราก็จะมีการ งานแถลงข่าวเปิดตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ สมุนไพร V Flow ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายและหลอดเลือดนะครับ เราจะ บินตรงไปจัดงานกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับ ประเด็นในวันนี้ที่เราจะพูดคุยเราจะพูดถึง เรามีอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร อีกหนึ่งเคสที่ ประสบปัญหากับเส้นเลือดสมองตีบนะครับ ซึ่งอาการแรกเริ่มเนี่ยเขาก็มาจากปวดหัว เท่าที่สังเกตนะครับว่าหลายๆเคสที่เราได้พูดคุยกันมาใน มาถึงเจ็ดครั้งที่เจ็ดแล้วเนี่ย และ อาการแรกเริ่มส่วนใหญ่จะมาจากการที่ปวดศีรษะวิงเวียนนะครับ เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแล ในเรื่องของ ร่างกายและหลอดเลือดนะครับว่าการที่อาการปวดศีรษะเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าเราอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดในสมองตีบได้นะครับวันนี้อย่างที่บอกไปเรามีอีกหนึ่งเคสรีวิวนั่นก็คือคุณจำลองแก้วกานะครับเขาจะมาเล่า อี พี นี้เราบินตรงไปเก็บสกู๊ปสัมภาษณ์พิเศษนะครับเล่าถึงประสบการณ์ว่า อาการแรกเริ่มของแกเป็นยังไงซึ่งเคสนี้ก็น่าสนใจมากแกเล่าว่าเอ่อ วันหนึ่งแก ไปช้อปปิ้งที่ตลาดที่กาดหลวง แล้วก็อยู่ดีๆก็ล้มตึงคือ ชัตดาวน์เลยอย่างที่ หลายๆคนทราบดีว่าโรคนี้เนี่ยล้มคนเดียวเจ็บทั้งบ้านก็คือว่าเมื่อมันจะเป็นมันจะ ชัตดาวน์เลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องหันมาดูแล ให้ร่างกายให้พร้อมเสมอเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงวัยสูงวัยแล้วค่อยมาดูแล คือมันเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุก็การมาดูแลต้นเหตุก็ถึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้เราจะ มา ให้ทุกคนได้รับชม เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ของคุณจำลองแก้วกาดกันนะครับเดี๋ยวให้คุณจำลองเล่าถึง อาการของแกแล้วก็ให้แกแนะนำนะครับเชิญชมเลยครับ
ผมชื่อ นายจำลองแก้วกาด เป็นคนอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสักสามปีที่แล้ว อาการผมก็คือเวียนหัวแล้วก็ปวดหัว แล้วก็ อะไรนะหลับ หลับตลอดอยู่ทั้งวันก็ง่วงหลับง่วงนอนไม่อะไรทุกอย่างแล้วก็เวียนหัวตลอดเหมือนกับบอกให้เมียว่า ทำไมไม่เหมือนกับกินเบียร์ไปขวดสองขวดเนี่ยมันมันเวียนหัวเหมือนกับเมาเบียร์
ตลอดเวลาอย่างนี้เหรอครับ
แล้วก็ เมาตลอดเลยแล้วก็ตอนหลังก็ปวดปวดปวดเหมือนมันจะแตก แล้วเนี่ยผมไปจ่ายตลาดธานินไปวูบที่ในตลาดสองครั้ง ไปซื้อของมา แก้บนเจ้าที่ ไปวูบในตลาดธานิน ดีที่กับข้าวตกหมดผมก็เกาะเกาะเกาะขอบไอ้ขายกับข้าวได้ทัน สองครั้ง อีกครั้งหนึ่งผมปวดหัวแบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาหาหมอพอมาพบหมอบอกว่า เกือบแตกแล้วถ้าคุณมาช้าอีกแค่ไม่กี่วันเนี่ย เส้นเลือดผมเนี่ยมันมันมาอย่างนี้มันปี ไปตรงงอตรงนี้ ตรงนี้มันแห้งหมดเลยมันจะแตกแล้ว ผมก็เลยหมอเอาไปสแกนลงอุโมงค์เอามาดูปุ๊บ ตกใจเลยว่าไอ้เส้นมันอ้วนมาเพราะนี้มันกิ่วมันเอาตามตรงนี้แล้วนี่มันเหมือนใบไม้แห้งเลย หมอบอกถ้ามาช้าอีกประมาณไม่ถึงห้าวันผมต้องมาหามาหรืออาจจะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
<laughs> เอาล่ะครับ นั่นนี่อันนี้ก็เป็นตัวฟิล์มเอ็กซเรย์ของคุณจำลองนะครับ ที่แกบอกว่าอยู่ดีๆนี่แกไปเดินกาดหลวง ก็คือตลาดนั่นเอง อยู่ดีแกก็ล้มมาเลยหลังจาก เอ็ม อาร์ ไอ ก็พบว่าเส้นเลือดเนี่ยจะสังเกตตรงที่มีลูกศรชี้ไปเนี่ยนะครับ ทางด้านซ้ายมือ ก็คือว่าเหมือนมันขอด เหมือนมันตีบ คือการที่เลือดไหลเวียนได้โฟลว์ขึ้นเนี่ยเส้นเลือดเมื่อ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วมันจะต้องเป็นสีขาวนะครับ อันนี้ก็สังเกตเลยว่ามันตีบเกือบดำสนิทเลยนะครับ หลังจากนั้นที่แกได้มาค้นพบ แล้วก็ลองทานสูตรสมุนไพร ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยที่ช่วยดูแลเรื่องของร่างกายและหลอดเลือดแล้วเนี่ย แล้วก็เข้าไป เอ็ม อาร์ ไอ อีกครั้งหนึ่ง ก็พบว่าจุดที่มันตีบแทบจะ เลือดไม่สามารถไหลได้เนี่ยนะครับ มันก็กลับมาโฟลว์ขึ้นได้อย่างปาฏิหาริย์เลย ซึ่งอันนี้เป็นฟิล์มของคนไข้จริงนะครับ เอาล่ะ อย่างที่คุณจำลองแกได้พูดไปว่าอาการแรกเริ่มส่วนใหญ่ เอ่อ เท่าที่ได้พูดคุยสัมผัสกับคนไข้มานะครับ อาการแรกเริ่มส่วนใหญ่ก็จะปวดที่ศีรษะปวดขมับนะครับ เพราะฉะนั้นอยากไม่อยากให้ทุกคนชะล่าใจนะครับ เมื่อ คือเราไม่ต้องรอให้ถึงวัยที่จะ ให้ เขาเรียกอะไร ไม่ต้องรอให้ถึงวัยที่อาการมันแบบสำแดงออกมาแล้วเรามารักษานะครับ การที่เราแบบดูแลตั้งแต่วัย สามสิบ สี่สิบ เนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนมันเหมือนเป็นการอัด อัดน้ำเข้าไปในสายยางให้ ตะไคร่ตะกรันต่างๆมัน ออกไป แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันไหลได้โฟลว์มากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับ แล้วก็ หลังจากนั้นย้อนกลับมาที่เคสของคุณจำลอง หลังจากที่แกทราบถึงว่าแกเนี่ยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ แกก็เลยลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่า มีสมุนไพรหรือว่าตัวยาตัวไหนที่ช่วยในเรื่องของ การดูแลเส้นเลือดตีบนะครับ แกก็เลย ค้นพบสูตรนี้ ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยนะครับ จาก Google นะครับ ซึ่งแล้วแกก็ได้ผลยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณจำลองกันดีกว่านะครับ
คือผมก็ศึกษามาสมุนไพรเขาเข้ามาดูใน Google แบบ ดูใน เปิดดูเหมือนกันผมผมต้มเอง ไปซื้อขิงพุทธจีนเห็ดมาสามอย่างผมต้มเองไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยไม่เคยรู้จากที่นี่เลย ผมก็ เอายาหมอมากินด้วยแล้วมาต้มเองผมยังไม่รู้เลยว่า ผมไปดูใน Google แค่นั้นแหละไม่ได้เอาสูตรจากใครมาทั้งนั้นมาต้มเองก็สูตรก็หาดูเองใน Google เขาบอกว่ามีตรงนี้นี่เห็ดยี่สิบดอกอันนี้สี่สิบดอกผมมาต้มเอง แล้วต้มเองก็ อีกเดือนหนึ่งผมไปสแกน แค่เดือนสองเดือนสองเดือนสองเดือนนี้ ไอ้สแกนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย กับครั้งแรกกับครั้งสองเนี่ยคนละเรื่องเลยเพราะครั้งที่สองเนี่ย มันโล่งหมดเลยไอ้เส้นเลือดที่มันอุดตันตรงนี้ตอนนี้ผมยังมีในมือถืออยู่ หมอหมอให้เปิดให้ดูทั้งอันเก่า กับอันใหม่ครั้งแรกครั้งสองนะ เหมือนกับคนคนละคนกันเลยนะฮะ อันนี้มัน มันน่ากลัว แต่อันนี้มันโล่งใสหมดเลยไอ้เส้นปลายปลายที่มันเหมือนหญ้าแห้งนะมัน มันใสหมดเลยเลือดมันก็ไปเลี้ยงสมอง ปกติ การที่มึนหัวเวียนหัวแบบ ง่วงหลับทุกวันทุกวันคือมันไม่มีเลยมันหายเหมือนกับเหมือนต้นไม้ไม่ได้กินน้ำแล้วก็ต้นไม้ได้กินหญ้าทั้งทั้งปุ๋ยทั้งน้ำเนี่ยทำให้ผมแบบ สดใสคนเรื่องเลยผมก็เลย ก็เลยต้มกินอยู่ ตอนที่รู้ว่าเป็นเส้นเลือดตีบ ผมก็ต้องหยุดเรื่องแอลกอฮอล์ เรื่องอาหารการกินผมก็ต้องเรื่องพวกไขพวกมันพวกทอดพวกนี้ผมจะ ไปคุมด้านอาหารคุมด้านอาหารเราจะกินพวกต้มเป็นพวก ไม่กินพวกทอดพวกมันพวกหมูกระทะเนี่ยผมจะชอบกินพวกมันเยอะ ก็หยุดกินพวกนี้แล้วผมก็ต้มเป็นบางครั้งผมก็กลัวกลับมาเป็นอีกเหมือนกันก็สักสองสามเดือนก็ต้มต้มกินอีก ต้มกินอีกสักเดือนหนึ่งผมก็หยุดกินเพราะผมก็กลัวไตเหมือนกัน แล้วก็ผมก็กลัวกลัวเอียงกลัวทั้งไตกินเยอะเราก็ไม่รู้มันยังไงถ้าหากว่าเราไม่กินถ้าเกิดมันกลับมาเป็นอีกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่ ผมก็อาจจะเดือนสองเดือนก็ ต้มสักครั้งหนึ่งเผื่อมันอาจมาเป็นอีกมันก็จะได้ล้างออกไป
อ่าครับ และนี่ก็อย่างที่คุณจำลองได้บอกไปนะครับว่า เส้นเลือดที่มันแห้งเหมือนนะเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีน้ำเลี้ยงเนี่ยก็คือทางด้านซ้ายนะครับหลังจากที่ได้ ลองทานสูตรสมุนไพรขิงพุทราจีนเห็ดเห็ดหูหนูดำแล้วเนี่ย เข้าไปสแกนดูอีกทีนึง ก็พบว่ามันโฟลว์ขึ้นนะครับแกก็เลยเชื่อมั่นในสูตรนี้แล้วแกก็เลยทานเป็นประจำนะครับ แล้วคราวนี้ก็เลย จากจุดนี้เองนะครับก็เลยเป็นที่มาของที่การที่ เจ ดับเบิลยู Herbal เนี่ยเราได้ รับทราบทราบข่าวจากผู้ป่วยแล้วก็ลองทานสูตรเนี้ยมาอย่าง มากมายแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีก็เลย ผลักดันเข้าสู่งานวิจัยนะครับก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยนั่นเองนะครับก็จาก ภาพข่าวต่างๆอย่างอย่างที่คุณจำลองแกได้อาจจะไป search Google แล้วก็พบเจอมานะครับเรื่องของว่าทึ่งแพทย์ พบว่าขิงพุทราจีนเห็ดหูดำรักษาเส้นเลือดสมองตีบได้ต่างๆนานาเหล่านี้ ทาง เจ ดับเบิลยู Herbal เองเราก็เลยสนใจนะครับแต่ว่า จากการที่ได้พูดคุยกับคุณจำลองนะครับการที่ไปตุ๋นเนี่ย มันก็ มีเรื่องของอุปสรรคอยู่มากมายเหมือนกันนะครับ หลายๆคนอาจจะไม่มีเวลาในการตุ๋นหรือไม่มีสะดวกไม่ไม่มีความสะดวก เพราะว่าการตุ๋นแต่ละครั้งนึงเนี่ยมันต้องใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมง หรือสูตรนี้บอกว่าหนึ่งชั่วโมง อีกสูตรนึงบอกสี่ชั่วโมง คราวนี้เนี่ยความความมีมาตรฐานมันก็จะ แตกต่างกัน แล้วอะไรคือ อะไรคือความจริงหรือว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับ เราก็เลยสนใจนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า วัตถุดิบต่างๆเนี่ยอาจจะปนเปื้อนไปด้วย สารพิษต่างๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วน แล้วก็ วัตถุดิบบางตัวอาจจะยากต่อการควบคุมควบคุมคุณภาพหรือการหาซื้อนะครับ และที่สำคัญก็คือขาดงานวิจัยมารองรับนั่นเองนะครับ เราก็เลย เจ ดับเบิลยู Herbal เองเราก็เลยผลักดัน สูตรสมุนไพรนี้นะครับ เข้าสู่งานวิจัยที่มหาลัยเชียงใหม่ โดยร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์และแพทยศาสตร์นะครับ ค้นคว้าวิจัยกว่า สาม ปีนะครับ ซึ่งสำเร็จมาเมื่อ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตัวขิงเนี่ย เขาก็มีฤทธิ์ในการต้านสารอนุมูลอิสระ ก็มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ การแข็งตัวของหลอดเลือด ไขมัน เอ่อ ลดไขมัน ความดันโลหิต รักษา ลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด แล้วก็ที่สำคัญคือปกป้องหลอดเลือดนั่นเองนะครับ ส่วนพุทราจีนเนี่ยก็เป็นตัวเสริมสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ เสริมการทำงานของเซลล์นะครับ ส่วนเห็ดหูหนูดำเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการเสริม สารต้านอนุมูลอิสระลดการแข็งตัว ของเลือดของหลอดเลือดนะครับ แล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์นั่นเองนะครับ ซึ่งซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูลเบสิกที่ถ้าทุกคนไป search ทาง Google เนี่ยก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าสรรพคุณของสมุนไพรทั้งสามชนิดนี้ดีต่างกันอย่างไรนะครับ เราก็เลยหลังจากวิจัยมาแล้วกว่า สาม ปีนะครับ แล้วก็ พบว่า ผลวิจัยนะครับ พบว่า ส่วนประกอบหลัก ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยที่รวมอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร วี โฟร์ เนี่ยนะครับ ก็เต็มไปด้วย สาร antioxidant นะครับ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และที่สำคัญก็ยังพบว่า จากงานวิจัยพบว่างานวิจัยเนี่ย พื้นฐานเนี่ยมีส่วนช่วยในการปกป้องโรคโดยเฉพาะโรคทางหลอดเลือด เช่นโรคหลอดเลือดสมอง แล้วก็ หลอดเลือดหัวใจนั่นเองนะครับ ซึ่ง หลังจากวิจัยเราก็เลย แปลเขาเรียกว่าอะไรผลิตออกมาเป็นสองผลิตภัณฑ์สองรูปแบบนั่นก็คือ เอ่อ วี โฟร์ Herbal Drink นะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ชงดื่มนะครับ ดื่มทุกเช้าดีทุกวันอ่า ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็น วี โฟร์ Capsule นะครับ ก็จะเหมาะกับ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร การทานเพื่อ บำรุงปกป้องนะครับอาจจะ อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ มีเกี่ยวกับโรคทางหลอดเลือดนะครับ ใครที่เป็นโรคทางหลอดเลือดอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะแนะนำเป็นตัว Herbal Drink นะครับเนื่องจากว่า ส่วนผสมของตัว Herbal Drink เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นที่สูงกว่าอย่างที่จะเห็นนะครับว่าตัว V Flow Herbal Drink เนี่ยเหมาะกับใครบ้างก็จะเหมาะกับวัยกลางคนหรือวัยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเรา หรือผู้ที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดแข็งตัวหรือก็และหลอดเลือดเสื่อมนะครับ ทั้งนี้มันยังมีฤทธิ์ในการช่วยควบคุมในเรื่องของความดันเบาหวานต่างๆอีกด้วยนะครับ รวมถึงผู้ที่ มีความเสี่ยงของ โรคหลอดเลือดสมองอาจจะเป็นพันธุกรรมต่างๆนานานะครับที่ ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าปลายเหตุของเรื่องเรื่องของโรคหลอดเลือดเนี่ยถ้าเราดูแลรักษาได้ไม่ทันเนี่ยสุดท้ายเราก็อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับหรือ สุดท้ายก็คือเหมาะกับผู้ที่มีอาการวิงเวียนศีรษะเป็นประจำนะครับก็นั่นก็คือว่าการที่เลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงสมองอาจจะไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ คราวนี้มาส่วน อีก ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ วี โฟร์ Capsule นะครับตัวนี้ก็เขาเรียกว่าดูแลปกป้องอาจจะเหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยอย่างเรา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 นะครับวัยยี่สิบต้นๆสามสิบปลายๆที่ใช้ความเครียดหรือใช้สมองในการทำงานนะครับหรือบางคนบอกว่าทำงานช่วงเช้าช่วงบ่ายรู้สึกสมองตื้อๆอ่ะตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับก็จะเหมาะกับผู้ที่อ่อนล้าอ่อนเพลียผู้ที่ต้องการความสดชื่นในระหว่างวันนะครับที่สำคัญก็คือ ในเอ่อยัง ดูแลในเรื่องของผิวพรรณให้ยังให้ดูอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกอีกด้วยนั่นเองนะครับ กลับมาที่คุณจำลอง คุณจำลองนะครับ หลังจากที่แกเนี่ยได้ไปค้นหาสูตรนี้เอง นะครับในทางอินเทอร์เน็ต และแกก็ได้ลองตุ๋นทานแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจคือทุกวันนี้แก เรียกได้ว่าหายจากเส้นเลือดสมองตีบไปเลยนะครับแกแค่ทานดูแล บำรุงไว้เฉยๆนะครับหลังจากนั้นแกก็ทราบว่าทาง เจ ดับเบิลยู Herbal เนี่ยเราได้ออกผลิตภัณฑ์ V Flow Herbal Drink แล้วก็ V Flow Capsule นะครับแกก็เลยได้มีโอกาสได้ทดลองแล้วแกก็ได้เป็นลูกค้าของเราเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับว่าแกประทับใจแล้วก็รู้สึกยังไงกับการได้ลองทาน V Flow ครับผม
ตอนนี้ผมไม่ต้มแล้วผมเอาตัวนี้ไปกิน <laughs> ผมก็กินซองเช้าก่อนตื่นนอนมาท้องว่างผมจะกินซองแต่นี่มันหมดละก็เลยไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็เลยเหลือแคปซูลอยู่นิดนึง ครับ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่
ก็กิน ทานอยู่ฮะตอนนี้ผมไม่ต้มละเพราะ ที่เป็นซองเนี่ยมันมันอร่อยกว่าที่ผมต้มที่ผมต้มนี่มันมันไม่อร่อยเลยมันรสชาติมันเราไม่ได้สูตรของใครมาแล้วเอาสูตรต้มเองเนี่ย มันไม่อร่อยพูดตรงผมจำเป็นต้องกินเพราะว่าความอร่อยกับ เสื้อแตกนะผมเลือกเอาไหนผมเลือกเอากินให้มัน ตอนนี้พอได้ตัวนี้มากินพวกมัน ผมว่าไอ้ตัวนี้มัน มันมันมันเพราะบอกเรียกว่า มันไอ้ เจ็ดมีคุณภาพกว่าผมต้มเนี่ยต้ม
เชื่อมั่นได้
อ่า คือตอนหลังผมไม่มีอาการพวกสมองตีบมันมันมันไม่มีผมคือกินเพื่อป้องกันไปแค่นั้นแหละตอนหลังผมไม่มีอาการเวียนหัวเมาเวียนหัวเหมือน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 ตอนนั้นตอนนี้เราไม่เป็นแล้ว คือกินสัก สองเดือน หรือสามเดือนแล้วก็หยุดเพราะกินสองสามเดือนผมรู้ว่าสองสามเดือนเหมือนผมต้มกินนะสองเดือนผมไปสแกนลงอุโมงค์อีกครั้งหนึ่งมันหายหลังจากมาอีกหลายปีนะเมื่อปีที่แล้วผมไปสแกนใหม่ก็ไม่มีละ ผมสแกนทั้งหมดสามครั้ง ครั้งแรกนี่ที่ผม หนักที่สุดครั้งสองจากกินจีนปุ๊บมันหายไป มาอีกหลายปีผมก็กังวลเหมือนกัน เลยขอหมอสแกนอีกครั้งหนึ่งเมื่อเมื่อปีที่แล้วเอง แกก็บอกไม่มีปัญหาใสหมด
อืม นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของคุณจำลองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเท่าที่สังเกตมานะครับหลายๆคนที่เป็นลูกค้าผลิตภัณฑ์ วี โฟร์ แล้วก็ได้ทดลองเนี่ยก็จะพบกับ เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ต่างๆเราก็เลยรวบรวม เขาเรียกว่าสิ่งที่ checklist ข้อสังเกตในการทานผลิตภัณฑ์ วี โฟร์ มาให้นะครับ ข้อแรกก็คือว่า เอ่อลูกค้าเนี่ยจะมีอาการหิวน้ำแล้วก็มีการขับปัสสาวะเป็นจำนวนมากนะครับ มากขึ้นเขาเรียกว่ามากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าจากการที่ร่างกายเราเนี่ยขับของเสียออกจากทางปัสสาวะนั่นเองนะครับข้อสองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะสัมผัสได้เลยก็คือว่าร่างกายจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เพราะว่าจากการที่เลือดเนี่ย หล่อเลี้ยงไปยังส่วนต่างๆสมองก็จะไบรท์ขึ้นนะครับแล้วก็ ความรู้สึกความเขาเรียกว่ามึนในช่วงบ่ายเนี่ยมันก็จะทุเลาลงนะครับและ ข้อสามเนี่ยก็จะหลับลึกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อสี่เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของดูแลของความดันแล้วก็น้ำตาลในในเลือดนั่นเองนะครับข้อห้า ข้อห้านี่เป็นเอฟเฟกต์เสริมเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เสริมนั่นก็คือว่าจะช่วยชะลอวัยนะครับนั่นก็คือว่าการดูแล เอ่อผิวพรรณให้เปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอกเพราะว่าจากการที่เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะสุดท้ายเราก็เลยขอเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณจำลองที่แกเนี่ยเรียกว่าได้ผ่านวิกฤตเส้นเลือดสมองตีบถึงกับว่าประสบกับ เขาเรียกอะไรเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดนั่นก็คือว่าแกเป็นลมที่ตลาดและแกก็ผ่านมาได้ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็หายเป็นปกติทุกวันนี้แค่ทานบำรุงปกป้องป้องกันเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราไปให้ เดี๋ยวเราไปฟัง เขาเรียกว่าข้อคิดในการดูแลตัวเองของคุณจำลองกันครับ
คือผมก็อยากจะฝากว่า คืออย่าให้ไปแก้ปลายเหตุ แก้ที่ต้นเหตุก่อนที่มันจะเป็น ซื้อรถคันขี่แสนเป็นล้านซื้อได้นะครับไอ้ซื้อเพื่อสุขภาพนะซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินนะผมว่ากินเหล้ากินเบียร์ยอมรับนะฮะ ตอนนี้พอมันมาเป็นปุ๊บเนี่ยมาแก้มีเงินขี่เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้แล้วสุขภาพนี้ อายุสี่สิบ สามสิบกว่าลูกผมเนี่ยยี่สิบเก้าตอนนี้ผม ให้ ให้ทาน เพื่อเพื่อล้างออกไปบ้างแล้วไม่ให้ไปสะสม สี่สิบเนี่ย ค่อยๆทานไปอย่าให้มันเป็นพอกก้อนเดียวเหมือนอายุหกสิบเหมือนผมเนี่ยห้าสิบ ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะผมมาเป็นหนักเลยนั้นต้อง ต้องสี่สิบกว่าหรือห้าสิบนะผมอยากให้แบบ กินล้างไปก่อน ช่วงนักรุ่นใหม่จะกินหมูกระทะเยอะพวกมันเยอะ ผมรุ่นใหม่จะเยอะกว่ารุ่นเก่าคนรุ่นเก่านี่จะกินพวกหมูกระทะพวกนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เด็กรุ่นนี้ลูกผมต้องกินหมูกระทะกินทุกเกือบทุกอาทิตย์กินมันสะสม มันจะไปมีตอนอายุสี่สิบ แล้วแต่ช้าเร็วมันไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ผมก็เตือนไปหลายบอกให้หลายคนแล้วว่าอย่าไปแก้ปลายเหตุตอนที่มันเป็นแล้วพอเป็นแล้วไปแก้ทีหลังนะ อย่างรถมันเสียนะ ซ่อมรถซ่อมตอนที่มันกำลังเริ่มเป็นจะไปซ่อมทีเดียวให้มันทีเดียวยกทั้งหมด
คุณจำลองพูดได้น่าสนใจมากนะครับแกเปรียบการดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยเหมือนกับการซ่อมรถนะครับเราต้อง maintenance กันทุกเดือนไม่ใช่ว่ารถ มันมาพังทีเดียวยังไงแก้มันก็จะแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกสุดท้ายก็ รถใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับเอาล่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถแอด ไลน์ แอดเรามาได้ แอดไซน์นะครับ เจ ดับเบิลยู Herbal นะครับสอบถามได้เรามีแอดมินสาวสวยคอยให้คำแนะนำแล้วก็หรือใครมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดนะครับก็ปรึกษาเข้ามาได้เรามีคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำนะครับสำหรับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ